แหมการบ้านที่เราทำกันมานะครับ เป็นของพระอะไรเนี่ยพระจรัญ อ่า การบ้านที่เราทำมานะครับ คนแรกเลยที่หลวงพี่ตรวจมาคืนนะครับ คนแรกเลยนะ คนแรกเลย คนนี้นะฮะ perfect ทุกอย่างเลยนะครับนะฮะเราดูดีๆนะครับ perfect ทุกอย่างนะครับ เขียนดีนะครับ แต่สุดท้ายคืออะไรครับ ลืมอย่างที่หลวงพี่บอกนะลืมเนี่ยตัวเนี้ย ลืมเขียนกระทู้ตั้งอีกรอบหนึ่งแล้วก็เขียนดังได้พรรณนาด้วยการราชนีนะครับนะเห็นไหมพี่บอกว่าเห็นไหมลืมเขียนกระทู้ตั้งนะครับ ตอนจบนะ แล้วก็ลืมนะลืมเขียนมีในดังได้พรรณนาด้วยการราชนีนะเรียบร้อยครับโดนหักสามสิบคะแนนนะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญครับ เหมือนแบบ มันไม่จบอะครับนะมันไม่จบ ผ่านไปนะครับสำหรับรูปนี้อ่ะมาดูรูปนี้ครับ รูปนี้ก็ได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แบบฟอร์มถูกนะครับ กระทู้รับถูกนะแล้วก็สุภาษิตที่มาเอามาเนี่ยก็ถูกนะครับ จริงๆอ่ะเนื้อความของพวกเราเนี่ย กรรมการเขาอ่านน้อยครับเขาดูว่าไม่ใช่เนื้อเพลงเนี่ยเขาก็เลื่อนแทบจะเลื่อนผ่านแล้วถ้าลายมือเราสวยนะฮะอันนี้ก็ถูกหมดเนี่ยเห็นไหมมีเห็นไหมครับ คนแรกอันนี้หายไปเห็นไหมฮะคนแรกอันนี้หายไปนะครับไม่รู้ว่าเขียนมาหรือเปล่า แต่ว่าพระพี่เลี้ยงสแกนตกหล่นมาหรือเปล่า แต่ว่าคนแรกเนี่ยตรงนี้หายไปนะครับ <laughs> กระทู้กระทู้รับที่กระทู้รับเนี่ยไอ้กระทู้ตั้งนะครับ ที่ต้องมาเขียนอันสุดท้ายเนี่ยหายไปนะครับ หายไปนะอ่าคนต่อมานะครับ ได้แปดสิบแปดคะแนนนะครับ อ่า ที่หลวงพี่บอกเลยนะครับ เคยบอกตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ว่าอะไรครับ ภาษาไทยครับ วิชาภาษาไทยไอ้ตรงคำแปลภาษาไทยนะครับบรรทัดแรกที่เราเขียนเนี่ยคือต้องย่อหน้านะครับ ให้ย่อหน้าเท่ากับบัตรนี้เลยนะครับ ส่วนบรรทัดที่สองของภาษาไทยเนี่ยที่ต้องต้องมาเขียนเนี่ยก็คือให้เราสามารถเขียนติดเส้นได้เลยนะครับอ่าเขียนติดเส้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเล็กๆน้อยๆอาจจะบางที่เนี่ยเราอาจจะเขียนไม่ติดเส้นหรือว่าไม่ย่อหน้าอะไรก็ตามกรรมการบางรูปอาจจะไม่กิน แต่ว่าสำหรับพี่คิดว่ากลัวไง ถ้ากินก็ครั้งหนึ่งสองคะแนนสองคะแนนเนี่ยโหหนักหนักครับหนักอยู่ ถ้าเจออย่างนี้สมมติมีกระทู้ตั้ง กระทู้รับทั้งสองแล้วก็กระทู้ตั้งอีกอันหนึ่งสี่เงี้ยเท่าไหร่แล้วอะแปดคะแนนนะครับ คะแนนแปดคะแนนหรือถึงสิบคะแนนหายไปนะก็ไม่ดีนะอันนี้นะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ดีครับดีหมดครับอ่าอันนี้ก็ผิดตรงนี้นะครับไม่มีดังได้พัฒนาด้วยการราชนีนะครับ รูปเมื่อกี้นะครับที่ได้คะแนนไม่ถึงร้อยนะครับ ลืมนะครับลืมตัวนี้ ลืม ก็มีแค่นี้แหละครับที่เราจะลืมกันลืมเขียนมีในดังได้บรรณามด้วยราชนี แล้วก็เกี่ยวกับการย่อหน้า เกี่ยวกับการชิดเส้นอะไรเงี้ยครับเรา ยังไม่เป๊ะนะครับ อันนี้พระรูปนี้ครับพระพระวิชัยเนี่ย ก็ดีทุกอย่างนะครับแต่ว่าหน้าสองหายฮะ เนี่ย เห็นไหมครับท่านเขียนมาครับเนี่ยท่านเขียนมาว่าหน้าหนึ่งนะหน้าหนึ่ง แล้วก็โดดมาหน้าสามเลยครับ หน้าสองหายเนาะ อุทาหรณ์อะไรตรงนี้ทำให้เราเรียนรู้จากอะไรครับตรงนี้ เรียนรู้จากตอนเวลาเราไปส่งข้อสอบจริงๆนะครับส่งข้อสอบจริงๆกรุณาเรียงหน้าให้ถูกต้องนะครับ อ่าเราไม่จำเราห้ามเลยนะห้ามไม่เขียนหน้าหนึ่งหน้าสองไม่ได้นะครับนะฮะ เขาจะหาว่าเราหูทำไมเรา เด็กน้อยจัง นะครับไม่ต้องเขียนนะครับวันสอบจริงไม่ต้องเขียนให้เราเรียงให้เราตั้งใจตั้งใจเรียงนะเออเรียง แล้วก็สมมติเรามันกระดาษมันเยอะอยู่แล้วถ้าสมมติเราเขียนเขาเขียนสามหน้าขึ้นไปเราเขียนห้าหกหน้าเงี้ยเราต้องเรียงให้ถูกต้องแล้วก็ตอนแม็กเนี่ย เราก็ให้ตรวจดูให้กรรมการก่อนว่าเราเรียงถูกไหมเพราะกรรมการเขาจะไม่ดูหรอกครับว่าเราเรียงไหมเขาเขาจับได้เขาก็แม็กนะครับเอออย่าลืมตรวจสอบให้ดีนะครับ เนี่ย perfect เลยครับแต่ว่าหน้าสองหาย หาไม่เจอด้วยครับอันนี้เดี๋ยวมาดูอีกไฟล์หนึ่งนะครับ อ่ามาเริ่มคนแรกนะคนแรก อ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับคนแรกนี่ก็ทำให้เรารู้เห็น เห็นข้อตัวผิดนะครับ เวลาเราได้ข้อสอบมานะครับเขาจะมีเขียนว่าวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมนักธรรมชั้นโทวันนี้วันนี้วันนี้นะครับอ่านะครับ ถ้าเราเขียนด้วยนะครับมันเขียนเหมือนหัวกระดาษก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนกระทู้ตั้งใช่ไหมครับ ไอเราเขียนหัวกระดาษตามที่เขาให้มาในข้อสอบก่อนพอเขียนเสร็จปุ๊บ ขีดเส้นด้วยครับขีดเส้นขั้นด้วยนะอ่านะครับ ขีดเส้นขั้นด้วยนะ แล้วก็ดูนะครับนี่ก็ไม่ผิดเลยนะเห็นไหม ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะแต่ว่าลืมขีดเส้น มีในดังมาด้วยประการฉะนี้นะครับขีดเส้นถูกต้อง อีกรูปหนึ่งนะครับรูปที่สองนะมาถึงโอ้โหกลับหัวนะครับ อาจารย์ก็ต้องตรวจแบบกลับหัวครับ อันนี้ไม่น่าจะผิดที่ พวกเรานะผิดนะ <laughs> น่าจะพี่ไปเลี้ยงนะท่านคงสแกนกลับหัวมานะ อาจารย์ก็ตรวจแบบกลับหัวนะได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับรูปนี้ ถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับ อ่ารูปนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนนคือสังเกตไหมครับถ้าว่าบางคนเนี่ยทำไมแบบ อาจารย์ให้หนึ่งร้อยคะแนนเลยทั้งที่บางทีก็อาจจะมีที่ผิดถ้าเราดูดีๆลายมือสวยครับ ลายมือสวยแบบฟอร์มถูกได้ใช้ไปเกือบครึ่งครับ นะ ได้หนึ่งร้อยคะแนน พระจักรพรรดินะครับกลุ่มห้านะครับ สวย ลายมือสวยหลายรูปครับจะมีลายมือแบบสวยๆเลยนะอ่านี่ก็เหมือนเดิมครับ ผมพี่ก็จะมาเน้นตรงนี้นะ ให้ชิดเส้นนะมาที่สองให้ชิดเส้นนะครับสำหรับคำแปลนะครับ โดนไปสองจุดนะครับ บางคนอาจอาจารย์มารู้อาจจะบอกเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าเราเข่งในตอนที่ตรวจในตอนนี้ดีกว่าแบบไปผิดในสนามสอบครับ ผ่านไปนี่ครับรูปนี้ก็เหมือนกันครับจริงๆถ้าเขียนชิดเส้นก็จะได้ร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะ คือจำไว้ครับคำแปลของกระทู้ตั้ง หรือกระทู้รับใดๆก็ตาม บรรทัดแรก ก็คือ เรียกอะไรย่ออะไรนะ กดแท็บทีหนึ่งหรือสองทีนะครับเนี่ย ย่อหน้านิดนึงนะครับแล้วก็เขียนส่วน ส่วนบรรทัดที่สองนะให้ชิดเส้นเลยนะครับและบรรทัดที่สามก็ชิดเส้นก็ก็ตามมาจากบรรทัดที่สองนะครับไม่ต้องไปย่อเหมือนบรรทัดที่หนึ่ง นะครับเนี่ยจะผิดอยู่แค่ตรงนี้ครับทุกคนแต่ว่าที่เหลือก็ไม่ผิดอะไรหนักนะครับโหแต่รูปนี้ดูครับ พระสนั่นนะครับ ใช่ไหมฮะอ่านชื่อถูกหรือเปล่ากลุ่มหกสวยมากนะครับ ดูลายมือดิครับ โอ้รูปไหนเนี่ยครับต้องอนุโมทนาบุญหนักๆเลย สวยมากนะครับสวยมาก มีมีในนี้มีใครชื่อพระเจ้าสนั่นไหมครับที่ส่งมา ยกมือขึ้นได้ไหมครับอยากเห็นอยากเห็นหน้า อ๋ออยากเห็นหน้า อ๋อนะครับ สวยมากครับต้องแบบยกนิ้วให้คือแบบ สวยแบบสวยไม่มีที่ติครับสวยมากสวยจนแบบหลวงพี่เห็นน่ะเห็นไหมครับพวกเรามาดูกันว่า เขาสวยไม่เท่าไหร่นะครับแต่การทำเนี่ยเหมือนเหมือนที่หลวงพี่บอกเรียน หลวงพี่ที่หลวงพี่สอนหลวงพี่และและเรียนกับหลวงพี่นะครับสองครั้งเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ย่อหน้าชัดเจนชิดเส้นชัดเจนเห็นไหม เออนะสวยมากลายมือนี่หลวงพี่เห็นแล้วโอ้โห อยากยืมลายมือไปสอบประโยคเก้าเลย <laughs> สวยจริงๆครับสวยจริงพระอาจารย์เห็นแล้วแบบเนี่ยเห็นไหมลายมือเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า กรรมการครับเวลาเขาตรวจข้อสอบนักธรรม นักธรรมเนี่ยวิชากระทู้ในวันหนึ่งเนี่ยเป็นปึกๆนะ สี่ห้าร้อยฉบับอะวันหนึ่งอะตาลายครับถ้าเจอลายมือไม่สวยมาเขาก็แทบจะแบบ ไม่อยากอ่านไม่อยากตรวจนะให้คะแนนน้อยฮะแต่พอลายมือสวยนะโหเขาอยากอ่านอยากดูมันสวยดูดิครับมันสวย ทุกอนูของนี่ไหม เห็นไหมครับถูกต้องหมดเลย อย่างเช่นนี่สมด้วยนะครับธรรมภาษิตที่มาในเนี่ยบางรูปเนี่ยพอเราเขียน อธิบายความว่าเสร็จเนี่ย ก็เหมือนเอาเอาบรรทัดเนี้ยฮะเอาบรรทัดเนี้ย นะครับ เอาบรรทัดนี้นะ ขึ้นบรรทัดใหม่เลยจริงๆมันผิดนะครับคือเราแค่เว้นนิดนึงเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับแล้วก็เขียนต่อได้เลยนะโอ้อาจารย์สนั่นนั้นแบบเป๊ะมากเป๊ะมากเห็นไหมครับสวยมากครับ อ่ามีนิดหน่อยตรงนี้แต่ว่าก็คือให้อภัยครับให้อภัย ว่าด้วยลายมือสวยนะครับ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยครับสวยทุกอันนะครับโอ้โหสวยมากแล้วก็นี่ฮะหลวงพี่เคยสอนแล้วบอกว่าแม้แต่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะสองบรรทัดสามบรรทัดอะไรก็เขียนเลยนะครับไม่ต้องขึ้น หน้าใหม่นะอาจารย์ท่านก็ทำถูกต้องครับ สวยมากครับสวยมาก ต้องอนุโมทนาบุญกับอาจารย์สนั่นด้วยนะครับตั้งแต่ตรวจมาก็มีประมาณสามสี่รูปที่สวยนะเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไป ถือว่านักธรรมโทน่าจะผ่านนะถ้าเขียนกันอย่างนี้ทุกคนนะ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวิชากระทู้ผ่านแน่ๆ อันนี้ก็อาจารย์อีกรูปหนึ่งครับอาจารย์ ชัยพัฒน์นะครับอ่านี่ท่านก็รีบนิดนึงนะลายมือดูรีบๆ <laughs> แต่ก็โอเคครับแบบฟอร์มอะไรก็ถูกต้องนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอ่าตัวเนี้ย ไม่ยอมชิดเส้นแล้วก็รู้สึกตรงเนี้ยเริ่มจะไม่กึ่งกลางครับ เวลาเลยเขียนกระทู้ตั้งหรือกระทู้รับเนี่ยอยากให้ตรงนี้กึ่งกลางนิดนึง พยายามจะกึ่งกลางเดี๋ยวเราจะเห็นจะมีประมาณสองฉบับมั้งครับที่แบบเบี้ยวไปทางขวาไปเลยครับไม่กึ่งกลางเลยเดี๋ยวเราได้เห็นแน่ๆครับ เราได้เห็นครับ อ่ะไปดูนี่ครับเหมือนเดิมเลย รูปนี้ก็เหมือนเดิมครับรูปนี้ก็คือ อันนี้ให้ห่างออกมานิดนึงนะครับ หรือจริงๆถ้าเราเขียนบัตรนี้ตรงไหนอ่ะสมมติบัตรนี้เราเขียนตรงนี้ นะครับ ไอ้คำแปลบรรทัดแรกก็เขียนตรงบัตรนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราง่ายๆคือ บัตรนี้อธิบายความว่ามันต้องตรงกันอยู่แล้วแล้วก็คำแปลบรรทัดแรกให้ตรงกับบัตรนี้ก็ได้ครับ ต้องย่อหน้านี่ก็สวยครับสวยนะ อ่านะครับมาดูนี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้ว เจอบุคคลที่ เบี้ยว <laughs> อาจารย์เบี้ยวตั้งแต่แบบเขียนหัวกระดาษครับ <laughs> นะครับอาจารย์อะไรเนี่ย อาจารย์พิเชษนะครับใช่ไหม น่าจะใช่ละ อาจารย์เบี้ยวครับ อาจารย์ มันต้องอยู่กึ่งกลางครับ อยากให้แบบอยู่กึ่งกลางครับ แต่นี่คือมันเบี้ยวนะ อ่านะครับ ถือแบบฟอร์มอะไรเนี่ย ถูกต้องนะครับ ถูกต้องหมดนะครับ แต่ว่าต้องแก้เรื่องแบบ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขียน หัวกระดาษหรือว่าเขียนกระทู้ตั้งกระทู้รับนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางเห็นไหมครับ มันเบี้ยวขวาไหม มันเบี้ยวไปทางขวา เบี้ยวไปทางขวา แต่เนี่ยเห็นไหมเขาทำถูกนะ นี่ครับอาจารย์ท่านทำถูกนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่าประเด็นคือ สุภาษิตดันเบี้ยวไปครับ เบี้ยวไม่อยู่กึ่งกลางครับ ต้องจัดให้อยู่กึ่งกลาง ต้องตบมาหน่อย ต้องตบมาซ้ายหน่อยนะครับ เออนะครับ มันไม่ดูไม่อยู่กึ่งกลาง บางคนกลัวที่จะแบบเขียนไม่อยู่กึ่งกลางเนี่ย เราสามารถใช้ดินสอล่างนิดนึงก่อนได้ เออนะครับ ล่างเสร็จแล้วเราก็เขียนทับดินสอก็ได้ ถ้าเรา ถ้าเราคิดว่ามันสวยแล้วนะครับ เพราะดินสอมันลบง่ายไง ใช้ใช้ใช้ยังลบลบยังง่าย แต่เราเขียนไปแล้วไม่ มันไม่กึ่งกลางครับ ตอนแรกเรากะไม่ถูกไง ใช้ปากกาเนี่ย วันนี้เราต้องใช้ลิควิดลบเนี่ย โห มันไม่สวยนะ ส่วนใหญ่คนที่ทำกระทู้วิชากระทู้ต่างๆเนี่ย เวลาทำข้อสอบอยู่นะครับ เขาก็จะไม่อะไรนะ ไม่ลบเยอะครับ เขาจะแบบถ้าผิดเยอะหน่อยนิดนึง เขาก็จะแบบลุกขึ้นแล้วก็ไปเปลี่ยนกระดาษ ซึ่งพระอาจารย์ทำได้ครับ สมมติเวลาวันเราสอบนะครับ วันเราสอบนะครับ สนามหลวงนะ สนามหลวง ถ้ากระดาษเรามันเปื้อน หรือว่ากระดาษเรารู้สึกไม่สวย อยากจะคัดมาขอกระดาษได้เลยครับ ลุกขึ้นมาขอกระดาษได้เลย พอดี ทางกรรมการเนี่ยเขาจะไม่ว่าแน่นอนครับ ลุกขึ้นขอกระดาษได้ได้เลยครับ กรรมการไม่ว่าแน่นอน ขอกระดาษอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เราพยายามใช้กระดาษหัวให้ประหยัดครับ เพราะว่ากรรมการก็จะมีกระดาษหัวที่น้อยนะครับ กระดาษหัวมันก็จะไม่เหมือนกระดาษต่อนะอ่า กระดาษหัวจะมีให้เขียนเลขที่นะครับ อ่า อาจารย์ทุกรูปคงผ่านนักธรรมตรีมาแล้ว ก็น่าก็จะทราบนะครับ นี่ครับ เบี้ยวหมดเลยนะครับ แต่แต่จุดอื่นก็ดูดีครับ อ่า มีตรงนี้นิดนึงครับ นะที่เหลือก็โอเคครับ เบี้ยว อ่า รูปนี้ก็เบี้ยวตามนะ ตรงนั้นสงสัยนั่งใกล้กัน <laughs> เบี้ยวนะครับ เบี้ยวนะครับ แต่ดีดีดีกว่ารูปเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เบี่ยงมานิดนึงแล้ว แต่ว่าก็ยังเบี้ยวอยู่ อยากให้อยู่กึ่งกลางมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็อย่าเวลาพระอาจารย์ตรวจอะไรก็อย่าโกรธพระอาจารย์นะ พระอาจารย์พยายามอยากให้เคร่งในตอนนี้นะครับ ดีกว่าไปสนามสอบแล้วเราจะไม่รู้จักกันนะครับ <laughs> ถ้าตอนสนามสอบเนี่ยครับ เราก็จะไม่รู้จักกันนะครับ อาจารย์เป็นหัวหน้าที่คุมสนามสอบด้วยนะครับ เออ ถ้าแบบรู้จักกับพวกเราแล้วเดินไปคุยเนี่ย เดี๋ยวเขาหาว่าเราทุจริตนะนะครับ ก็ถือว่าถึงวันนั้นเราก่อนสอบเราสามารถทักทายกันได้ฮะ แต่ตอนระหว่างสอบนี่คือเราต้องไม่รู้จักกัน มาดูนะครับอ่ามาดูอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็นซ้ำๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะผิดตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นการที่ผิดไม่เยอะแต่ว่าพระอาจารย์ไม่อยากให้เราโดนหักคะแนนเลยนะครับอยากให้วิชากระทู้เนี่ยได้ร้อยคะแนนทุกคนนะครับ ก็เลยพยายามตรวจให้มันดูโหดๆนิดนึง อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับไม่ต้องขีดเส้นนะครับอ่าอันนี้มาแล้ว อันนี้มามานี่นะไม่ต้องขีดเส้นนะครับเวลาเราเขียนจบกระทู้ทุกครั้งไม่ต้องขีดเส้นใต้ครับไม่ต้องขีดเส้นใต้ปล่อยไปเลยนะครับไม่ต้องขีดนะครับ เราจะขีดเส้นขั้นแค่อะไรครับแค่ระหว่างหัวข้อกับบัตรนี้นะครับเวลาเราเขียน วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมวันที่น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 ี่แล้วก็ขีดเส้นกันแล้วก็ค่อยเขียน กระทู้ตั้งเข้าไปนะครับแต่ถ้าเราเขียนจบกระทู้หมดแล้วไม่ต้องไม่จำเป็นต้องขีดเส้นนะครับ ปล่อยมันไปนะครับไม่ต้องขีดเส้น ก็ซ้ำๆครับ เป็นอะไรที่ซ้ำๆที่เราผิดซ้ำๆตรงที่นี่ฮะ คำแปลบรรทัดที่สองไม่ชิดเส้นนะครับ รวมๆแล้วถ้าให้คะแนน ว่าจะผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลวงพี่ให้ เก้าสิบเก้า เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนทองเลยนะ ถือว่าทุกรูปที่ส่งมาเนี่ยเขียนดีทุกรูปนะครับเขียนดีมากด้วยครับนะฮะมีจุดผิด เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราต้องไปปรับปรุงนะที่เราไปปรับปรุงที่เหลือก็คือสวยมาก สวยจริงๆครับ อ่ามีรูปนี้รูปนี้รูปนี้สรุปน้อยนะครับ มาเรามาดูสรุปกันครับสรุปจึงเดียวครับสรุปสองบรรทัดนะครับ เห็นไหมเห็นตรงนี้เลย ให้เราได้เห็นกันนะครับสรุปน้อยมากนะครับการที่เราจะสรุป สรุปอะครับเราก็ต้องอย่างน้อยห้าบรรทัดขึ้นไปนะครับอันนี้คือมันสรุปน้อยไปนะครับโอ้เราคิดดูหลวงพี่เขียนอธิบายมาเยอะแยะนะ มาเริ่มตันเริ่มมาเริ่มตันกระทู้ที่สองนะกระทู้รอบที่สองเริ่มตันเริ่มตันนะ แล้วก็สรุปนะอืม เยี่ยมไปเลยนะ <laughs> คือสรุปน้อยไปหน่อยนะครับก็ได้ก็ได้คะแนนน้อยนะพยายามสรุปให้มันเยอะๆครับแล้วก็เวลา ที่เราเขียนอะไรเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับชื่อตรงนี้ไม่ต้องมาเขียนนะครับนะ อ่านี่บอกให้ฟังเผื่อบางรูปเอาไปเขียนนะครับแต่ท่านอาจจะคิดว่าเออจะได้รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าพี่เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าในสนามสอบเนี่ยเราจะมีแค่เลขที่ที่กระดาษหัวอยู่แล้วให้เขียนแค่เลขที่พอนะครับอ่านะ ไม่ต้องเขียนชื่อมานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะครับ อ่ารูปนี้ก็เหมือนเดิมครับได้เก้าสิบแปดคะแนนก็จะเป็นเกี่ยวกับนี่แหละฮะ ไม่ชิดเส้นการเว้นวรรคยังไงยังไม่ผิดยังไม่ถูกยังไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปนี้นะครับรูปนี้ก็คือบรรทัดแรกชิดเส้นเลยนะครับ นะครับบรรทัดแรกต้องขยับมานิดนึงนะครับ ขยับให้เท่ากับตรงนี้เลยนะครับ ให้เท่ากันเลยนะครับให้เท่ากันนี้เลยให้เท่ากันเลย อ่าโหนี่สวยมากนะอันนี้ถือว่าเดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วก็บอกข้อตัวผิดนะครับปิดด้วย การทำข้อสอบของ ฉบับนี้นะครับอ่าฉบับอื่นก็เราวิตรวจแล้วนะครับผ่านมาแล้วนะครับที่ที่ต้องแก้ไขคือหนึ่งสรุปให้ดีสรุปให้ยาวสองเว้นวรรคให้ถูกต้องนะครับเว้นวรรคให้ถูกต้องนะครับ สามนะครับห้ามขีดเส้นเวลาเราจบแล้วไม่ต้องขีดเส้นนะครับสี่เขียนให้อยู่กึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางนะครับอ่าห้าไม่ต้องเขียนชื่อตัวเองมานะให้เขียนเลขที่นะครับไม่ต้องแบบเราเขียนจบแล้วเขียนชื่อทีหลังไม่ต้องนะครับอันนี้คือบอกให้ฟังเฉยๆนะครับรู้ว่าพระอาจารย์ท่านรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าบอกทบทบทวนทบทวนนะ รูปนี้คือสวยมากนะครับรูปนี้ ไม่สวยตรงไหนปากกามาวงเลยครับตรงนี้สวยมากนะครับ perfect ทุกอย่างเห็นไหมครับ perfect หมดนะครับตั้งแต่ การย่อหน้านะครับแบบฟอร์มตัวหนังสือ เวลาเราเขียนกระทู้เนี่ยตัวหนังสือมีหัวจะสวยมากครับ เนี่ย สวยกว่าลายมืออาจารย์ประมาณร้อยเท่าครับดูสวยมากนะครับ มองไปก็อยากอ่านครับ กรรมการเห็นนี่แทบจะเทใจให้แล้วนะ เห็นไหมครับสุภาษิตโอ้โห นี่เหมือนพิมพ์อ่ะ เอาจริงไหมถ้าถ้าแบบ บอกว่าพิมพ์นี่เชื่อนะครับมันเหมือนพิมพ์มากครับ เหมือนฟอนต์ฟอนต์หนึ่งในแบบ PowerPoint อะไรเงี้ยครับโอ้โหดูสวยมาก ดูครับดูแล้วละมุน ละมุนมาก ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นท่านไม่มีชื่อบนหัวนะแต่ว่ารู้สึกแบบสวยนะเห็นมาก็มีพระอาจารย์สนั่นกับพระอาจารย์รูปนี้ครับที่แบบ เห็นลายมือแล้วโอ้โหประทับใจ ประทับใจมากนะ ดูแล้วไม่ไม่ผิดไม่ผิดด้วยนะ สวยแบบไม่ผิดเลยนะไม่มีจุดไหนผิดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเว้นวงเว้นวรรคเป๊ะนะครับ ไม่มีผิด นะครับสวยมากนะ โอ้ยแม่เราก็ได้เห็น ตัวอย่างนะครับของการทำข้อสอบนะครับ วิชากระทู้ธรรมนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็บอกแล้วประเมินให้แล้วนะครับว่าได้ประมาณเก้า เก้าสิบเก้า เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดว่าในการทำข้อสอบผ่านแน่นอนนะครับนักธรรมโทนะของพวกเรานะที่เรียน ผ่านแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวผ่านแน่นอนนะ